โอ้โห ไม่ต้องใส่ขวด ไม่ต้องควบแน่น ไม่ต้องอะไรเลยนะครับ ใส่แบบนี้ก็สามารถแตกรากได้เยอะแยะนะครับท่านผู้ชมครับ สะระแหน่ของเรานะครับท่านผู้ชม ดูครับดูดูรากครับ สิบวันนะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้นะครับจะพาท่านผู้ชมนะครับ มาชำสะระแหน่ด้วยน้ำนะครับ แต่เราชำแบบกว้างๆเลยนะครับ ไม่ชำแบบแคบนะครับ วางไว้อกไว้ขันเลยนะครับ เราแต่งเลยท่านผู้ชม นี่เราแต่งใครมีสะระแหน่สวยๆนะครับ ก็ยังดีนะครับ ดีมาก อันนี้นะครับเราเอาสะระแหน่ที่เขาทำกับข้าว เศษเหลือที่เขาเหลือทำกับข้าวนะครับ มาชำลองดูนะครับ จะเกิดรากไหม เราชำใส่นี้เลยท่านผู้ชม ท่านผู้ชมท่านไหนนะครับ คิดว่าชำยาก เอาสูตรนี้เลยครับไปทำนะครับ เครื่องดื่มชูกำลังแค่หนึ่งฝานะครับท่านผู้ชมน้ำนะครับ นิดหน่อยนะครับ ไม่เยอะนะครับน้ำน้ำเปล่าของเราเนี่ยครับ ลงเลยนะครับ แช่ลงแบบนี้เลย ลองดูนะครับ ไม่ถึงสิบวันนะครับ ประมาณ สามสี่ วันก็เห็นรากแล้วนะครับ แต่วันนี้นะครับเราจะให้ท่านท่านเห็นนะครับ รากที่สวยงาม รากที่ออกเยอะเรียบร้อยนะครับ แบบนี้นะครับ เอาไว้ที่ร่มท่านผู้ชม อย่าเอาไว้แดดนะครับ ไว้ที่ร่มนะครับ ท่านผู้ชมครับ ไปวางไว้ที่ร่มนะครับ รออีกหนึ่งอาทิตย์นะครับ อันนี้สิบวันนะครับท่านผู้ชมครับ ออกทุกข้อทุกตาท่านผู้ชม ออกทุกข้อทุกตาเลยนะครับ เวลาปักชำก็ง่ายแสนง่ายนะครับ แค่เตรียมดินนะครับ ดินที่เราผสมให้ร่วนๆนะครับ นี่ครับ เรียบร้อยเรียบร้อยนะครับ มาดูขั้นตอนการปลูกกันเลยนะครับ ก็เตรียมดินนะครับ แบบนี้นะครับ ดินธรรมดา ดินร่วนธรรมดานะครับ ให้ชุ่มหน่อยนะครับ ก็วาง วางให้รากติดแนบแล้วก็ปักชำลงไปนิดหน่อยนะครับ แบบนี้นะครับ ท่านผู้ชมนะครับ คิดว่าชำยาก เอาสูตรนี้เลยท่านผู้ชมครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ รากเขายังเต็มไปเลยนะครับ เห็นไหมครับท่านผู้ชมครับง่ายไหมครับเห็นรากไหมครับสวยงามมากปลูกง่าย ไม่ต้องซื้อหาอีกต่อไปครับทำสูตรนี้ ท่านผู้ชมครับคลิปของเรานะครับถึงจะสั้นก็มีสาระนะครับ ทำจริงปฏิบัติเห็นผลจริงนะครับ เห็นไหมครับ วันนี้ต้องขอลาท่านผู้ชมนะครับใครอยากทำนะครับทำตามนะครับก็ต้องทำได้สำเร็จทุกท่านนะครับ วันนี้ต้องขอลานะครับผิดพลาดต้องขอต้องขออภัยท่านผู้ชมนะครับ สวัสดีครับ